สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีในโอกาสวันเอกภาพเยอรมันของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและวันก่อตั้งชาติของสาธารณรัฐเกาหลีซึ่งตรงกับวันที่ 3 ตุลาคม 2567 ประธานดร.ฟรังก์ วันเทอร์สไตน์ไมเออร์ประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีกรุงเบอร์ลินในโอกาสวันเอกภาพเยอรมันข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพระนามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเยอรมัน ประเทศไทยให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อสัมพันธไมตรีที่มีมายาวนานกับสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีความสัมพันธ์ฉันมิตรของเราซึ่งมีประวัติศาสตร์อันรุ่งโรจน์แห่งมิตรภาพและความจริงใจต่อกันได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่องกว่าศตวรรษที่ผ่านมานำไปสู่ความเป็นหุ้นส่วนที่มั่นคงบนพื้นฐานของความเคารพยกย่องและความเข้าใจอันดีต่อกันข้าพเจ้ารู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านประธานาธิบดีระหว่างการเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนมกราคมปีนี้ การหารือและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างกันนั้นไม่เพียงแต่จะช่วยส่งเสริมความเข้มแข็งอันเป็นรากฐานแห่งความสัมพันธ์ของเราเท่านั้นหากยังสร้างโอกาสใหม่ๆดังที่ประเทศของเราทั้งสองมุ่งหวังไว้ ซึ่งเป็นการยืนยันถึงความมุ่งมั่นร่วมกันในการเสริมสร้างความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นทั้งในด้านการค้าและการลงทุนพลังงานสีเขียวอาชีวศึกษาและการเกษตรเพื่อให้บรรลุซึ่งประโยชน์สุขและความเจริญก้าวหน้าร่วมกันในระยะยาวพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พณท่านนายยุนซอกยอนประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเกาหลีกรุงโซลในโอกาสวันก่อตั้งชาติของสาธารณรัฐเกาหลีข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพระนามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนแห่งสาธารณรัฐเกาหลี เป็นที่ประจักษ์ชัดว่าความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันที่ดำเนินมาเป็นเวลา 6 ทศวรรษนั้นได้พัฒนาอย่างรวดเร็วและขยายขอบเขตออกไปอย่างกว้างขวางความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์พร้อมด้วยแผนการดำเนินงานร่วมกันของเราได้หล่อหลอมขึ้นเป็นรากฐานสำคัญของความร่วมมืออันเป็นพลังขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จของทั้งสองฝ่าย ในด้านของการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวสาธารณรัฐเกาหลีนับเป็นประเทศหุ้นส่วนความร่วมมือที่สำคัญของประเทศไทยเสมอมา ข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าในขณะที่เราร่วมกันแสวงหาความร่วมมือในกิจการด้านใหม่ๆในอนาคต โดยเฉพาะด้านอุตสาหกรรมและนวัตกรรมรวมไปถึงเศรษฐกิจสีเขียวและการพัฒนาอย่างยั่งยืนนั้นสัมพันธไมตรีและความร่วมมือที่มีมายาวนานจะกระชับแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขเป็นอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา 2566 เป็นวันที่ 2 เวลา 8:56 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา 2566 เป็นวันที่ 2 โดยวันนี้มีดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตจากคณะวิศวกรรมศาสตร์คณะสหเวชศาสตร์สถาบันนวัตกรรมบูรณาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะวิทยาศาสตร์คณะทันตแพทยศาสตร์คณะศิลปกรรมศาสตร์คณะนิเทศศาสตร์คณะจิตวิทยา คณะนิติศาสตร์คณะเศรษฐศาสตร์และคณะพยาบาลศาสตร์เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น 3,231 คน สำหรับผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจำแนกตาม 4 พันธกิจหลัก โดยด้านการจัดการเรียนการสอนมีนิสิตกำลังศึกษาอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยทุกระดับ 245 คน ส่วนใหญ่ศึกษาอยู่ในกลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพและวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีคิดเป็นร้อยละ 54 การบริหารงานและส่งเสริมการวิจัยที่ผ่านมามีงานวิจัยบุคลากรและนิสิตได้รับรางวัลทางการวิจัยจากองค์กรสำคัญต่างๆรวม 174 รางวัลเป็นรางวัลระดับชาติ 88 รางวัลและระดับนานาชาติ 86 รางวัล การบริการวิชาการอาทิผลงานนวัตกรรมเครื่องบำบัดโรคระบาดทางเดินหายใจอัตราการไหลสูงในภาวะฉุกเฉินการระบาดโควิด -19 จากคณะแพทยศาสตร์ ด้านทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยยังคงดำเนินงานด้านการอนุรักษ์รวมถึงงานพิพิธภัณฑ์ทางวัฒนธรรมและหอศิลป์ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการขับร้องประสานเสียงแบบตะวันตกในประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประธานองคมนตรีเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพวงมาลาของพระบรมวงศานุวงศ์วางหน้าหีบศพผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์รถบัสทัศนศึกษาเกิดเพลิงไหม้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงเสียพระราชหฤทัยเป็นอย่างยิ่งกับครอบครัวผู้สูญเสียจากเหตุการณ์รถบัสทัศนศึกษาของเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามเกิดเพลิงไหม้ เวลา 17 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพวงมาลาของพระบรมวงศานุวงศ์ไปวางหน้าหีบศพครูและนักเรียนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์รถบัสทัศนศึกษาเกิดเพลิงไหม้บนถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้า บริเวณหน้าอนุสรณ์สถานแห่งชาติตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2567 และตั้งศพบำเพ็ญกุศลณหอประชุมโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี ในการนี้ประธานองคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปแจ้งกับครอบครัวผู้เสียชีวิตโดยส่งเข้าพระราชหฤทัยในความรู้สึกเศร้าโศกเสียใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ พร้อมทั้งพระราชทานกำลังใจแก่ครอบครัวผู้สูญเสีย ทั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ และพระราชทานเพลิงศพแก่ผู้เสียชีวิตเป็นกรณีพิเศษรวมทั้งพระราชทานถุงพระราชทานพระราชทานเงินสงเคราะห์ในการศพแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิต และพระราชทานทุนการศึกษาแก่บุตรของครูที่เสียชีวิตโดยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประธานองคมนตรีเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ตัวแทนผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามเพื่อพระราชทานให้กับครูและนักเรียนของโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีตรวจเยี่ยมโครงการสนับสนุนการดำเนินงานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีจังหวัดปัตตานี นายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชพร้อมด้วยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิ ตรวจเยี่ยมโครงการสนับสนุนการดำเนินงานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีจังหวัดปัตตานีของกระทรวงพลังงานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ออกหน่วยให้บริการตรวจวัดสายตาแก้ไขปัญหาสุขภาพตาและประกอบแว่นในวันที่ 3-5 ตุลาคม 2567 แก่ประชาชนโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย นอกจากนี้โรงพยาบาลยังได้รับการสนับสนุนติดตั้งนวัตกรรมระบบหมุนเวียนและบำบัดอากาศซึ่งเป็นนวัตกรรมลดฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 กำจัดเชื้อโรคไวรัส และการล้างเครื่องปรับอากาศจำนวน 149 เครื่องเพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานไฟฟ้า กระทรวงพลังงานและกฟผ.ได้สนับสนุนการเพิ่มประสิทธิภาพพลังงานและคุณภาพอากาศด้านสาธารณสุขและด้านทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมแก่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจำนวน 21 แห่งทั่วประเทศเพื่อสนองพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชนในถิ่นทุรกันดารห่างไกลให้เข้าถึงการสาธารณสุขและการแพทย์อย่างเท่าเทียมเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครมีคณะบุคคลหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนทหารตำรวจและประชาชนทั่วไปนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพร้อมลงนามถวายพระพรขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอาทิกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติรักษาการรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และคณะผู้บริหาร คณะเจ้าหน้าที่งานเภสัชกรรมและเวชภัณฑ์กลางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ประธานศาลฎีกาพร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมพนักงานและเจ้าหน้าที่ศาลยุติธรรมประธานศาลรัฐธรรมนูญและคณะ คณบดีวิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารีผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และคณะแพทย์พยาบาลและบุคลากร ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ประธานศาลปกครองสูงสุดและคณะ ทั้งนี้สำนักพระราชวังได้เปิดให้ลงนามถวายพระพรด้วยกัน3จุดคือชั้น 1 อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร อาคารสำนักงาน 1 ชั้น 1 พระตำหนักจักรีบงกชอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีและห้องรับรองชั้น 2 อาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร โดยเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที ขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญวันที่ 1 ถึง 18 ตุลาคมนี้ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชวันที่ 1 และวันที่ 18 ตุลาคม 2567 และเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 13 ตุลาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 1 ถึง 18 ตุลาคม 2567 จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับกลับไปติดตามที่คุณเจษฎาและคุณวันวิสาผมจิรนัยมีชัยสวัสดีครับ